ครบแล้ว ความแม่น
หกสิบ
ปานจับปะเฮ้เปิดแล้ว เข้ามา ฮับสิอ่ะ เฮ้ย แข็งแกร่งดีนี่ อ้ากูดูพับจีเฮียหลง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 เกม ไม่โดนเฮ้ย เดี๋ยวมึงเจอวิชาโคเรยอ แห่งโคเรียละเฮ้ย วิชาลับโคเรยอหรือว่า ความเร็วระดับนี้มัน เซียนเซียนหกวิถี วิถี ข้าเดินทางมานับพันลี้ ก็ยังไม่เจอโคเลยสักโคไม่รู้จอมยุทธแม่งไปอยู่ที่ไหนกันหมด เดินอยู่ตีนเปียกไปแล้วแหละ ตั้งแต่เช้าจนเย็นน่ะ เจอตัวแล้วหนึ่ง แล้วก็หายไปกับตาสุดจัด งั้นเราก็ต้องตามกิน กลิ่นมันแรง Let's go ไปตามไป มันจะเร็วแค่ไหนก็เชียววะ แต่ตอนเนี้ยไม่เห็นแล้วไม่เห็นที่อะไรเลย มัน ความเร็วหรือว่า ความเร็วระดับนี้มัน เซียนเซียนหกวิถี วิถี ไม่เห็นวะหายเลยอะหายจริงๆจังอะ
อืมเดี๋ยว
ฮะ แอดดับ ดับ เอ เค เปล่า วันนี้ก่อไหม หายจริงว่ะ สมแล้วที่เป็นเซียนหกวิถีแหละ ความเร็วระดับนี้แหละ แข็งแกร่ง ไม่เจอจริงๆเลย มันอยู่ไหนวะ ตามมาไก่แล้วเว้ย กินของพวกมันน่ะอยู่แถวนี้แหละแถวไหนเนาะ อะไรมึงเอาอย่างมึงซื้ออะไร เฮ้ยเอาพัดเลยงานแหละ ลมเย็นๆไปทางนั้นได้ไงวะ เฮ้ย ธนูอีกแล้วเลย ยิงจะมือหงิกไปแล้ว
ดีมาละ
ฮะไหนวะ ไหนที่สุด ก็เจอกันทากาจิเลย เอาละ หนึ่ง สองสาม อ่ะ
อุ๊ยมันผี
ทากิตะนี้นะฮานี้
ประมาณ
ไหวละ ไม่โดนตะโกนแตก ไม้โดง เอาละเพลงดาบเป็นโคเรยอน โคเรยอนเลย
อุ๊ย
ฮึบ ฮึบฮึบอ๋อเฮ้อเฮ้อ ก็ยังรอดมาได้ก็ไม่ได้เก่งซ้ำกึ่งเฮียอะไรหรอกรับไป
อ้าว
ไม่ได้เก่ง แตกอ้าวกูนี่ละแตก อ้าวรอดห้อยพอดีอึ๊บฮะซื้อ ไม่โดนโอ้ ไม่ได้เก่งตายทีเถอะเออ เข้ามา ฮับสิอ่ะ เฮ้ย แข็งแกร่งดีนี่ อ้ากูดูพับจีเฮียหลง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 เกม ไม่โดนเฮ้ย เดี๋ยวมึงเจอวิชาโคเรยอ แห่งโคเรียละเฮ้ย วิชาลับโคเรยอ เอ้าไอ เอ้าแม่งแจ้งซีน บ้าเอ้ย เอ๊ะ แกเป็นใครน่ะแกอยู่ในบ้านน่ะ สายลับหรือเปล่า วัดเลย มันคือบอทหรือคือคนน่าจะบอทแน่ อ่าฮะตัวเดียว เอาพัดป่ะ
อืม
เอาพัดเอา
ครับที่สุด
เอา นี่แหมพัดอะพัดอะ โอ้ตายแล้วไปไปเข้าไปเข้าไป โอ้ เนี่ย เพลงดาบโครยอละ อ้าว แตกอ้าวพัด บอทจริงๆด้วย แล้วใครมันหมายชีวิตมึงวะ นี่เหรอเดี๋ยวล่ะนี่เป้าสองคนหมายชีวิตมึงอะ
ใช่ ใช่แหละ เนาะแต่มันสู้กันอยู่เลย
ไหน ไหนวะ
มันจะ
เดี๋ยวล่ะหายหายตัวเฮ้ยเอา หามเลย หนึ่งสอง หมาปะเนี่ย มันจะขี่หมาปะเนี่ย
ชาติส
ความแม่นนี้ มันยิงไงให้แม่นวะ อืม นี่ก็ไปถือกูเลยเงิน เจ็บเจ็บหนึ่งเจ็บอีกเอ้ย อ้าวละ solo player แล้วลูก อันแน่ไม่โดนเพลงดาบคิวเรโซเอ็นเอาบริได้ทาอยู่ อ้าวไปแล้ว เอาเองจุดเนี้ยโอ้ มันจะเอากูนี่แหละ
โอ้ ย
ถอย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 ปะ กูว่าอะไรจะฮะตีอื่น
ที่อื่น
แม่นไม่โดน โอ้ กูง้างนานละ อ้าวมันใส่กันนี่วะ
อ่ะสองปีพอดีเลย
ครบแล้ว ความแม่น
หกสิบ
ปานจับปะโอ้เฮ้เปิดแล้ว อ้าว หมดเลยนี่เอ้าหมดเลย
หายวับไปกับตา
มาแล้วตัวแจมมาแล้ว เพลงดาบคิกเรสเวนปล่อยฟ้าอย่างเดียวเฮ้ย อะไร เฮ้ย ปล่อยฟ้าอย่างเดียวเอาดิ เข้ามา แตก เอาละเบิดละหนึ่ง เอ้า ได้ละ
น้ำแข็ง อีน้ำบ่ติ
ฮะ เรียกอีน้ำจ้ะ ปั๊มก่อนมึงปั๊มก่อก่อนเดี๋ยวเฝ้าเอง ขู่ cover เอง อ้าว ยืนทำอะไรละเออ เอาละเพลงดาบโคเรยอ มันจบ มาอะไร เพลงดาบโคเรยอละในประเทศโคเรียอ้าว จบแล้ว แชมป์ซิ
อือฮึ
แล้วก็แชมป์แบบงงๆ